สวัสดีครับ ผมไพโรจน์เบญจทิศมงคล ชื่อเล่นชื่อมัก เป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัท Grand Marketing จำกัดในเครือของ Grand Sport Group นะครับ บริษัทเราทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าอุปกรณ์กีฬา และตอนนี้เรา Advance เข้าไปทำในระดับที่เป็นพวกอุปกรณ์วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ สิ่งที่ ปัจจุบันใน Grand Sport เรา มอบให้กับ สังคมกีฬาคืออะไรเราเราถือว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการกีฬามากว่า ห้าสิบสอง ปีนะครับก็เราสามารถตอบสนองได้ตั้งแต่ระดับที่เริ่มต้นไปจนถึงระดับของอาชีพนะครับโดยเรายึดหลักของ Customer Centric นะครับ ตอนนี้ Grand Sport เองเรากำลังมองหาอะไรจากที่เราเป็น local brand ตอนนี้เราเองเราขยายเข้าไปเป็น regional brand นะครับเราต้องการหาตลาดที่ใหม่ แล้วก็พันธมิตรใหม่ของเรานะครับสำหรับ เมื่อนึกถึง Grand Sport นะครับขอให้นึกถึง Spirit เพราะสโลแกนของเราก็คือมี Spirit มี Grand Sport นะครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ